สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ เปิดสัปดาห์มาใหม่นะ แล้วก็วันนี้มาวิเคราะห์ให้วันจันทร์ เพราะว่าช่วง Let Trade Live วันนี้จะเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้ตอน1ทุ่มเนาะ ก็เลยวิเคราะห์ให้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่สบายนั่นเองนะคะทุกคน โอเค มาดูที่กรอบราคาของ Weekly นะคะ สัปดาห์นี้เซ็ตตัวอยู่ระหว่าง 2065.29 ด้านบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เซตกรอบอยู่ที่ 2001.72 นะคะ เป็นกรอบราคาที่ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว แต่ว่าเราบอกตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าโมเมนตัมขาขึ้นมันตกเนาะ แล้วมันลงมา test ซ้ำที่ 2001 เนี่ย ถ้ามันทะลุผ่านมันจะลงไป test EMA 50 นะคะ เข้าใกล้แต่ยังไม่ test เพราะฉะนั้นรอบนี้ rebound ขึ้นจุดจุดหนึ่งใน time frame ย่อยแล้วมีโอกาสที่จะตบลงใหม่นะ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ แต่ว่ามุมมองโดยรวมแล้วหมายความว่า ถ้าวันนี้ทั้งวันขึ้นได้ไม่สูงมากเนี่ยจะตบลงมาใหม่นั่นเองนะคะ โอเค ถ้าตบลงมาใหม่เลเวลถัดมาของ support สำคัญนะคะที่มองเห็นในมุมมอง Daily คือตรงนี้เลย EMA 50 นะคะที่บริเวณราคา 1971 นะคะ แล้วก็ถัดลงมาอีกเนี่ยคือนี่เลย LMA 200 ซึ่งไกลมากนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งฝันเอาแค่บริเวณนี้ก่อน แต่แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะก็แรงซื้อเหมือนจะพักตัว แรงขายก็ยังไม่เยอะมากนะคะ อันนี้คือมุมมอง weekly มาดู daily หน่อย Time frame daily วันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 2044 กับ 1984 นะคะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ก็กระตุกลงมาถึงตรงนี้แล้ว ลงไปถึงทะลุ 2001 ลงไปถึง 1984 นะคะ ก็มาชนกันกับ LMA 200 แต่ยังไม่สนิทมากนะ ข้างล่างเนี่ย ยังไม่ได้ทะลุผ่านนั่นเองนะคะ so พอมาถึงตรงนี้แล้วมีการ rebound ราคาขึ้นนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ลุ้นว่าจะปีนขึ้นเหนือ 2001 อีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่า แล้วก็เลเวลถัดไปคือ 2014 นะคะ ตอนนี้ทะลุขึ้นมาทุกแนวแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มันจะขึ้นถึงไหนล่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นมุมมองของ Time Frame Daily เองก็คือถ้าเด้งตัวจาก LMA 200 มันก็จะกลับขึ้นมา test EMA 50 ใหม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า rebound รอบนี้นะครับก็ไม่ควรจะเกินนี้นะ 2034 นะ ราคาถึงจะมีโอกาสกดลงมา test LMA 200 ได้ใหม่ แต่ถ้าปีนได้เนี่ยนะ ก็ขึ้นมา test กรอบด้านบนได้ใหม่นั่นเองนะครับวันนี้แรงซื้อเยอะมากเลยนะคะ ราคาก็พุ่งขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว น่าจะมีข่าวอะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็ติดตามข่าวด้วยนะคะ แล้ววันนี้แท่งสีเขียวเรียงกัน 3 แท่งเลยทีเดียวก็ติดตามดูก่อนว่าแท่ง daily จะจบเขียวไหมนั่นเองนะคะ แต่ว่าจุดวัดใจวันนี้นะคะมี 2 จุดเลยคือข้างล่างของ EMA 50 ก่อนนะคะที่ 2021 กับ 2034 นั่นเองนะทุกคนหรืออาจจะไป test resistance เดิมที่ 2044.43 นั่นเองนะ โอเค ยังมีสิทธิ์ลุ้นด้านบน มาดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 2008.18 กับ 1994 นะคะ ทะลุขึ้นมาข้างบนแล้ว ปีน EMA 50 และกำลังจะขึ้นไป test LMA 200 ของ Time Frame 4 ชั่วโมง ยัง test ไม่สนิท พอ test ไม่สนิทเนี่ย หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าราคาพุ่งขึ้นมาแรงๆแต่ช่วงเช้าถ้าราคาย่อตัวลงมานะครับ test EMA 50 อีกครั้งหนึ่งแล้วไม่กลับเข้ากรอบ 4 ชั่วโมง กรอบ 4 ชั่วโมงตอนนี้ที่มันผ่านขึ้นมาแล้วคือ 2008.18 เนี่ย มันมีโอกาสที่จะไป test ซ้ำให้สุดที่บริเวณ LMA 200 นะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่แถว 2024 นั่นเองนะ และเลเวลถัดมานะคะของ resistance สำคัญคือ 2032 แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันวันนี้ 2034.89 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโซนนี้เป็นโซนที่แบบยังมีโอกาส test นะ แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่าให้ติดตามดู แล้วก็ให้เช็คทีละเลเวลของ resistance ที่พูดไปเมื่อกี้อะค่ะ โอเค เพราะว่าถ้ามันขึ้นไปได้อีกคือตรงนี้นะครับ อาจจะ test ซ้ำ 2044.43 นั่นเอง โอเค เห็นข้างบนแล้วนะ ทีนี้มาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละว่า ราคากำลังจะปีนไป LMA 200 แต่ว่าพอขึ้นมาพักหนึ่งแล้วมันก็เริ่มย่อตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามันเวียงเขาเรียกอะไร ย่อตัวลงมาข้างล่างอีกรอบหนึ่ง support สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง จริงๆเราก่อนถึง 08 มี support ย่อยอยู่ตรงนี้นะคะ Daily High วันนี้อยู่ที่ 2015 นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันย่อลงมาก่อน test บริเวณนี้แล้ว ไม่ปรับตัวลงต่ำกว่านี้อีกอะ่ะ มันอาจจะเด้งขึ้นไป test ระยะ resistance ที่บอกไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้าผ่านเข้ามาจุดๆนี้ก็มีเลเวลถัดมาก็คือกรอบบนของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เป็นจุดบริเวณที่ EMA 50 ตัดกับ LMA 200 ของ time frame 1 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ถ้ากลับเข้ากรอบก็เล่นในกรอบนะคะ เพราะฉะนั้น 2008.18 ก็จะ turn มาเป็น support ถัดมาคือตรงนี้ ตรงนี้คือเลขอะไร มองก็ไม่เห็น 2001 นะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เลเวลสำคัญเนาะ turn ไป turn มาเป็น support เป็น resistance อยู่นั่นแหละ โอเค support ถัดมานะ 2001 นะคะ ถัดลงมาอีกนะคะก็คือ 1994.97 นะคะ แล้วก็ถัดลงมาอีกคือกรอบล่างของ Time Frame Daily ที่ 1984.13 บอกเลขถูกใช่ไหมเนี่ย วันนี้ตาลายมองไม่ค่อยเห็นตัวเลขเลย โฟกัสอะไรก็ไม่ชัดนะครับ โอเค เห็น support ถึงข้างล่างแล้วนะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันข้างล่างนะคะ วันนี้สุดอยู่ที่ 1975.62 นะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าโครงสร้างในฝันยังอยู่นะครับทุกคนก็คือโครงสร้างการ turn เป็นขาลงใน time frame 4 ชั่วโมงนะ และแท่งราคาตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ใต้ EMA 200 เพราะฉะนั้นการ test บริเวณนี้เราก็ต้องตามดูด้วยว่ามันยืนไหม ถ้าไม่ยืนอ่ะขาลงก็ยังได้เปรียบนั่นเอง โครงสร้างอะไรกันนะบางคนมาทีหลังอาจจะไม่รู้ เพราะว่าเราพูดโครงสร้างนี้มาแบบหลายเดือนอะ <laughs> โครงสร้างการกลับเทรนที่ time frame 4 ชั่วโมงไงทุกคนนะโมเมนตัมขาขึ้นมันลดใช่ไหมแท่งราคามันก็เริ่มลงใต้ EMA 200 มัน turn เป็นขาลงแล้ว แล้วมันลงมาครั้งล่าสุดที่ติดอยู่ที่ 84 เนี่ย มันยังไม่ได้ test ระดับฟิโบนัชชี50 เลย เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้า rebound ขึ้นไม่ผ่านจุดที่บอก จุดวัดใจที่บอกเนี่ยมันจะตบลงมา test ได้ถึงฟิโบนัชชี50 ให้จบจบด้วยนะ ถ้าอันนี้แบบว่าถ้าไม่ผ่านแล้วมันจะเป็นขาลงแบบ ลงแบบพี่ลงลงแล้วนะอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เลเวลถัดมานะครับ ในกรณีที่ลงได้ตามโครงสร้างนะครับ ของ support สำคัญคือตรงนี้นะ ถัดจาก Fibo 50 ใช่ไหมก็จริงๆก็เป็นตรงนี้ก่อน 1973 ใช่ไหม73 74 ก็อยู่ใกล้กัน ถัดลงมาคือ Fibonacci 61.8 นะทุกคนที่บริเวณราคา 1938.39 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นระดับสำคัญที่แบบถ้าไม่ผ่านข้างบนเนี่ย มีโอกาสตบลงมาได้ถึงข้างล่างนี้เลยนะครับฟันให้ไกล <laughs> ไกลมากด้วยนะ กี่ pip เนี่ย ขอดูหน่อยอ่ะเกือบหมื่นนะ 9,000 กว่าจุดนะครับ อันนี้ก็ติดตามกันดูก่อนนะคะ ก็จริงๆแล้ววันนี้แรงขายมันไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่าตั้งแต่เปิดตลาดก็พุ่งขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ราคาโครงสร้างทางเทคนิคเนี่ย การ turn เป็นขาลงยังไม่ได้เสียโครงสร้างนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นติดตามดูจุดวัดใจที่บอกและอย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะ เผื่อข่าวจะทำให้เปลี่ยนนะครับ โอเค วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย